สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกๆท่านสำหรับครั้งนี้ผมจะมาคำนวณ2ตัวล่างเน้นตรง สูตร B6 ชน6สูตรให้ชมกันนะครับแต่ก่อนจะมารับชมเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำเพื่อความบันเทิงและสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่มีใครรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไรตัวเลขที่ได้จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ หากชอบแนวทางแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง สูตรหวยไทย 956 โชคดีครับต่อไปเรามาเริ่มคำนวณกันดูนะครับ สูตร B6 นะครับ หลัก10ล่าง สูตรเก่าทั้ง3สูตรนะครับ สูตร A ยกเลิกใช้งานเนาะ อันนี้ก็เก่านะเข้ามาทั้งหมดที่แล้วนะ3 3 3แต่สูตรนี้มาจากนี่เนาะ จากสูตรนี้ย้ายมาจากสูตร A เนาะ สูตร A ยกเลิกใช้งานเนาะ ก่อนค่อยหา A ใหม่มานะครับ ก็คือ B2 B3 มาจาก A2 A3 นะครับ คือตัวนี้ B2 B3 มาจาก A2 A3 เนาะอันนี้หลุดหนึ่งงวดหลุดหนึ่งงวด เองอันนี้ เข้ามานะครับ เข้ามา3 3ลูกที่แล้วออก3 7นั่นเองย้ายมาอยู่นี่เนาะ ไม่สูตรติดกัน A2 A3 ย้ายมาเป็น B2 กับ B3 นั่นเองนะครับ B2 B3 ไม่มี B2 B3 มันไม่มีตัวชนเนาะมันมีสูตรเดียวก็เลย เอาไว้อย่างนี้นั่นเองนะครับ นั่นเอง ก็คือตัวนี้เข้าสู่1 2 4 5คือตัวนี้นั่นเองเข้าเลข3มาทั้ง3สูตรนั่นเอง6 7 8 9 0 2คือ ตัวนี้ไปเข้า0 3 5 7ก็คือ ตัวนี้นั่นเองครับ3สูตรนี้วัดใจวัดดวงไปเลยนะครับใครจะเอาไปใช้1สูตรก็ได้2สูตรก็ได้ วัดใจก็ได้ตามใจชอบเลยนะครับ ผมก็มาวัด3สูตรนี้นั่นเองนะครับ เราดูแม่สูตรก่อนนี่คือแม่สูตรอยู่ด้านบนเนาะ B1 B6 สูตรที่1นะ B6 สูตรที่2 B6 สูตรที่3สถิติ ตามนี้นะครับ มาเอง ที่มาของสูตรและตัวเลขเนาะนั่นเอง ที่มาของหลักหน่วย หลักหน่วยเก่าหนึ่งสูตรสูตรนี้เนาะ 61 B1 ของงวดที่แล้วที่ผ่านมา เข้าเลข7นั่นเอง สูตรนี้มาใหม่เพิ่มเติม นี่มาใหม่10งวดผ่าน15งวดผ่าน เก่านี่30งวดผ่านแล้วเนาะ แต่90234ตัวนี้นี่ อันนี้มาเพิ่มเติมนะครับน้อย มาใหม่เพิ่มเติม ของสูตรแม่สูตรอยู่ด้านล่างแล้วกัน B2 B3 เนาะ วิธีการคำนวณก็คำนวณให้ชมแล้ว ตัวอย่างดูตัวอย่างได้ใน EP ที่1ของแต่ละงวดเนาะ EP ที่1ของแต่ละงวดจะลง จะ บอกวิธีคำนวณไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพียงอื่นก็จะบอกแค่แม่สูตรไปนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา อันนี้ก็จะ ดูเฉพาะแม่สูตรกับ ตัวอย่างสถิตินะครับแล้วก็จับให้ชมกันเลยนะครับ อันนี้ ก็จะได้ตามนี้เนาะเนี่ยก็0 2 3 4คือตัวนี้5 7 8 9 1 3คือตัวนี้ สูตร3ก็จะเป็น2 3 4 5 7 8คือตัวนี้นั่นเองเข้า7 7 7หลักหน่วยทั้ง3สูตรนะครับนี่ใหม่บวกเก่าเนาะนี่ เนื่องจาก หลักหน่วย A หลุดทั้ง3สูตรเนาะ ก็หลักหน่วย A หลุดทั้ง3สูตร เองก็เลยยกเลิกใช้งานนะขี้เกียจคำนวณต่อนะคำนวณต่อได้2สูตรนี้ ลองไปดู ให้ต่อได้นะ <coughs> แต่ขี้เกียจ หาตัวใหม่ให้เองตัวใหม่มาแทนเองนะครับถ้าคำนวณต่อก็อาจจะใช้ได้เหมือนกับ สูตร B6 เนาะ มันหลุดหนึ่งงวดแล้วมันเข้ามาตลอดเห็นไหม หลุดหนึ่งงวดแล้วก็เข้ามาเข้ามาเข้ามาตลอดนั่นเองนะครับ นั่นเองหน่วยตัวนี้นะ หลุดหนึ่งงวดอาจจะเดินต่อก็ได้นั่นเอง ไม่เคยหลุดก็อาจจะหลุด สูตรที่ไม่เคยหลุดเลยเอามา แต่มันก็มีหลุดนั่นเองมันก็มีหลุด สูตรที่หลุดก็อาจจะเดินต่ออย่างนี้นะ หลุดแล้วนั่น แต่มันยังเดินต่อมาให้นะ เองสูตรที่ไม่เคยหลุดเลย น้องวันนี้ก็ดันหลุดนั่นยกตัวอย่าง เดินหน้า 50% เท่ากัน มีสิทธิ์เข้า 50% มีสิทธิ์หลุด 50% นะครับ นั่นเอง อยู่ที่สูตรกับกองฉลากเนาะ อยู่ที่สูตรกับกองฉลากนั่นเอง เราไม่รู้เนาะสูตรไหนจะเข้าสูตรไหนจะหลุดนั่น และเราไม่รู้ว่ากองฉลากเขาจะหมุนออกตัวไหนนั่นเอง หลักสิบจะออกตัวไหนออกตัวไหนเราไม่รู้นั่นเอง ถ้ารู้อย่างใดอย่างหนึ่งง่ายเลยนะครับ ถ้ารู้อย่างใดอย่างหนึ่งก็จะง่าย นั่นเอง ไม่มีใครรู้ว่าอย่างไรมัน ถ้ารู้ว่ากองฉลากหมุนออกหลักสิบตัวนี้หลักหน่วยออกตัวนี้ก็ง่ายเลยนะครับเอาสูตรที่มันเข้ามาเทียบชน หรือไม่รู้ว่ากองฉลากเขาหมุนออกอะไรรู้เฉพาะว่าสูตรนี้จะเดินต่อสูตรนี้จะเดินสูตรนี้จะเดินต่อก็ เอาสูตรที่มันเดินต่อมาจับชนใช้งานเลยนั่นเองมันสองอย่างนี้เราไม่รู้ทั้งสองอย่าง จึงเป็นการเดาไปตามสูตรนะครับ ถ้ารู้อย่างใดอย่างหนึ่ง ง่ายเลยนะครับอันนี้ไม่รู้แล้วทุกอย่างจึงเป็นการเดานะครับไม่ว่าจะ แม่นขนาดไหนก็ตาม เกินมา100 งวดก็ตามเดาเหมือนกันนั่นเองนะครับเนาะ นี่มาจับชนกันแล้วหลักสิบชนกัน3สูตร0กับ9เนาะ นั่นเอง0กับ9ชน3สูตรนั่นเองหลักหน่วยให้หลักสิบ วิชน3สูตร หลักหน่วยชน3สูตร3กับ8นะครับ3 8อย่างนี้นะ3 8 3 8นั่นเองหน่วยชน3 8นี่วัดใจไปทีเดียว3สูตรนะครับ อันนี้จัดแบบวัดดวงนะครับ เราจะเลือกแค่ อย่างละสูตร2สูตรก็ได้ตามใจชอบเลยนะครับสมมติว่าสูตรคำภาษาเมื่อกี้กันมาหลักสิบ3สูตรหลักหน่วย3สูตรเนาะอันนี้ หลักสิบ3สูตรชนกันที่0กับ9หน่วยชน3สูตรชนกันที่3กับ8 2คูณ2เป็น4 4ชุด0 3 0 8 9 3 9 8ได้4ชุด มาดวงนะครับอันนี้4ชุดนี้นะครับ นั่นเอง ถ้า6สูตรนี้ไม่หลุดเนาะล่างตรง B6 ชนเด่น6สูตร3บวก3บวก3เป็น6นั่นเอง หน่วย3 13บวกกันเป็น6นั่นเองนะคือความหมายของชน6สูตร ถ้าหลุดสูตรใดสูตรหนึ่งหลุด หลักสิบหลักหน่วยสูตรใดสูตรหนึ่งเป็น5สูตรถ้ามาแค่5สูตร ไม่ได้ตัวนะ ตัวล่างก็ไม่มีในนี้ถ้ามา5สูตร ต้องมาครบตามหลัก ทั้ง6สูตรนี้ จึงจะได้ตัว อยู่ในนี้แน่นอนนะ นั่นเอง สมมติว่าเขามาครบทั้ง6สูตรเนาะ จัด4ชุดจัด4ชุดนี้ได้เลยนะอันนี้ความหมาย สมมติเขามาทั้ง4สูตรเนาะ มีแค่4ชุดนี้แล้วก็คัดเด่นจากอันดับหนึ่งเนาะ ด้วย EP 14 15 16 3 EP แรกของล่างนะใช้เป็นสูตรกรรมการ 14 15 16 เป็น3 EP แรกของล่าง สูตรกรรมการคัดเด่นนั่นเองครับ เช่นยกตัวอย่าง 03 ชนที่3ใน3 EP นี่จัดเป็นอันดับหนึ่งเลยนะ อันนี้เห็นทุก EP อยู่แล้วนะ ถ้าใครติดตามรับชมในทุก EP จะเห็นนะ นี่03 1 03 2 03 3หมายถึง3ใน3 EP นั่นเองนะครับ08ชนกันที่ สีเหลืองนะครับ1ใน3 EP นั่นเองนะครับสีเหลืองเนาะ93ชนที่สีชมพูนะครับดูแค่สีนี้เดียวก็พอเนาะ ไม่ต้องดูทุกแผ่นก็ได้เห็นแล้วก็นั่นเลยรู้ได้เลยนะ2ใน3 EP นั่นเอง98สีเหลืองอย่างนี้เนาะ1ใน3 EP นั่นเองดูง่ายเนาะ นั่นเอง ทีนี้ก็มี3อันดับเลยนะ ถ้าศูนย์ไม่หลุดเนาะอันดับหนึ่ง น่าจะมาเป็นอันดับหนึ่งนะ น่าจะมาอันดับที่2นั่นเอง อันดับที่3เอง หน้าผมจะพิจารณาอันดับที่1อันดับที่1กับอันดับที่2ที่น่าจะมาที่3กับติดกากบาทอันดับที่4นั่นเอาไว้พิจารณาเป็นอันดับ สุดท้ายเลยนะครับเนาะ นั่นเอง วีนี้ก็เป็น EP ที่21แล้วนะครับไปแล้ว ใครไม่ทันคลิปไหนก็ให้กดที่ชื่อช่องสูตรหวยไทย956นะครับ แล้วกดคำว่าวิดีโออีกหนึ่งครั้ง เห็นวิดีโอแล้วเลื่อนดูเห็นคลิปทั้งหมดไม่ตกข่าวนะครับมีหลายสูตรให้เลือกใช้ชมกันนะครับ ชอบสูตรไหนก็เลือกใช้สูตรนั้นชอบชุดไหนก็เลือกใช้ชุดนั้นได้ตามใจชอบเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอให้สมาชิกท่านผู้ชมทุกๆท่าน จงโชคดีครับ